ตั้งแต่ฉันสอนมานะรุ่นพวกเธอเป็นรุ่นที่แย่ที่สุดฉันไม่เคยเจอรุ่นไหนที่แย่เท่าพวกเธออีกแล้วรุ่นก่อนหน้านี้ก็ไม่เท่าพวกเธอนะฉันจะบอกให้นะ
มึงว่ารุ่นก่อนครูเขาก็พูดแบบนี้ปะกูว่าก็โดนไม่ต่างกันหรอกโดนด่าทุกรุ่นค่ะ
รุ่นพวกเธอนี่นะสุดๆแล้วสำหรับฉันน่ะ
มึงก็ฟังคนแก่บ่นไปหน่อยเถอะแกก็เท่แบบนี้ทุกรุ่นนั่นแหละโอ้ย
แล้วงานนะก็ไม่ทำส่งกันเลยเด็กรุ่นนี้อะไรเนี่ยพงศกรขาดสิบเอ็ดช่องจะเอาไหมคะแนนหรือจะเอารอ
ไอ้โอ้โหมันค้างงานเลยขนาดนั้นนะมันมันมาเรียนหรือมันทำอะไรอ่ะอะไรวะกูค้างแค่งานเดียวกูเครียดแทบตายอีนี้ค้างเป็นสิบงาน
จะเอาศูนย์หน่อยไหมวิชาเนี้ยถ้ายังไม่อยากจะติดกล้องเอางานมาส่งหน่อยแล้ว
คือกูว่านะเมื่อเช้านางเพิ่งทะเลาะกับผัวมาเว้ยหรือว่าผัวคงไม่ทำอะไรสักอย่างอะนะก็เลยวีแบบนี้
เฮ้ยใช้ไม่ได้เลยอะไรรุ่นนี้เว้ยเดี๋ยวฉันไปสอนพวกมหนึ่งตอนแล้ว
ก็สรุปข้ามนี้ก็บ่นทั้งข้ามเหมือนเดิม
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวมีเด็กใหม่มานะ อ่ะเข้ามาแนะนำตัวกับเพื่อนๆสิ
เด็กใหม่เหรอฮะเด็กใหม่เข้ามากลางเทอมเนี่ยนะ
อันนี้เด็กใหม่นะเธอเพิ่งมาจากภาคใต้ใช่ไหม
หวัดดีค่ะเด็กใหม่นะคะฝากตัวด้วยนะคะทุกคน